ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นทรงกล่องนะคะ เป็นใบใหญ่นะ รุ่นสองซิปนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นลายซีสีกาแฟนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้เขาจะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ ตัวตรงนี้เขาก็จะเป็นผ้าแคนวาสนะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นหนังสีขาวนะคะ ทั้งสองแถบนะ แล้วก็หูตรงนี้เขาก็จะเป็นหนังดำนะคะ ตัวสายของเขานี่นะคะ ก็จะเป็นหนังดำเหมือนกัน ใบเขาก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะสะพายเราก็ประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ใบเขาก็ประมาณนี้เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ ว่าใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหมนะคะ คือใบเขาใหญ่นะคะ เขาสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นลองใส่ให้ดูนะคะ นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะ ใส่ง่ายนะคะ แล้วก็หยิบง่ายไม่ติดไม่อะไรนะคะ ก็คือใบนี้เขาเดี๋ยวเรามาดูช่องด้านในของเขานะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งช่อง ด้านในตัวนี้เป็นผ้าสีดำนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของเขานะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กให้ฝั่งนี้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีช่องให้ที่ด้านหลังตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ตัวกระเป๋าด้านหลังตรงนี้เขาจะเป็นลูกเล่นนะ เป็นขลิบขาวนะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวใบนี้นุ่นวัดขนาดให้นะ ใบนี้เขาจะเป็นหนังนิ่มๆนะคะ คือเขาจะไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ จากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่ง ยาวประมาณเก้านิ้วครึ่งนะคะ ความยาวของเขาประมาณเก้านิ้วครึ่ง แล้วก็ความสูงของเขาประมาณหกนิ้วนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าของเขาประมาณสามนิ้วนะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ ใบนี้ของจริงสวยนะคะสะพายแบบใส่ของได้เยอะด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่นะคะ นี่นะคะ ด้านข้างเขาก็ประมาณนี้นี่นะ นะคะ